สวัสดีกันคือเก่าจ้าทุกคน จ้าสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ธันวาเนาะ คลิปนี้บุญนภาก็จะมาอัปเดตน้องหน้ากากฟาโรห์จ้าทุกคน ก็หลังจากที่เราก็ได้ติดตามคลิปมาได้หลายคลิปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 5 จ้ะทุกคน ก็นภาก็ได้เอาไอ้หน้ากากฟาโรห์ไปอบไว้เนาะจ้ะเนาะ เอาไปอบไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงระยะเวลาที่เฮาจะต้องมาเบิ่งนำกันแล้วเนาะจ้ะว่าน้องเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องมาแกะถุงแล้วก็จะดูไปด้วยกัน เท่าที่นภาแนมเบิ่งนี่ก็เห็นน้องยอดโผล่พะวอแพะแวอยู่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นบ่จ้ะ ถุงเพิ่นก็สิเป็นฝาๆเนาะจ้ะเนาะ อันอายน้ำจ้ะ ก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นแบล็คริปเปิลจ้ะ แบล็คริปเปิล แล้วก็แบล็คคอลอนเนาะ นภาก็ได้แยกหน่อวันเดียวกันจ้ะ วันที่ 19 จ้ะ วันที่ 19 ธันวาเนาะ 2564 จ้ะ นภาก็ได้แยกหน่อพร้อมๆกัน ก็อบพร้อมๆกันจ้ะทุกคน แต่ไอ้เจ้าหน้ากากฟาโรห์นี่ก็เป็นแรไอเทมเลยเนาะ ขายดีที่สุดเลยจ้ะ ขายดีมากๆเลยจ้ะทุกคน หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ้ย ราคามันร่วง ราคามันตก คือสำหรับสวนบุญนภาก็ไม่มีผลกระทบใดๆเนาะ แล้วก็สวนท่านอื่นๆก็นภาก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบเหมือนกันจ้ะเนาะ อันนี้ก็เอาออกจากถุงเรียบร้อยแล้วจ้า เบิ่งเด้อจ้ะ น้องเขาทานหลอดขึ้นมาแบบนี้เนาะจ้ะ แสดงว่าระบบรากเดินดีมากๆเลยจ้ะทุกคน บุญนภาก็จะเขี่ยๆให้เบิ่งเด้อจ้ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันฮากเพิ่นเดินดีจ้ะ ถ้ามือใหม่เนาะ สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้ายอดเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้ายอดแทงขึ้นมาใหม่นั่นแสดงว่าระบบรากเดินดีแล้วจ้ะทุกคน เห็นบ่คะ มันอาจสิแบบแสงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นยามมื้อแลงจ้ะ แสงบ่ค่อยหลายจ้ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ไหแบบโผล่พะวอพะแวขึ้นมาอย่างนี้ค่ะทุกคน ตอนแรกๆนภาชำไว้มันจะเป็นจรวดเนาะ ปลายจรวดเนาะ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนก็จะติดตาม EP ตั้งแต่ 1 2 3 เนาะ มันก็จะเป็นปลายจรวดจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 5 เนาะ ระบบรากเขาเดินดีมากๆเลยจ้ะ เห็นไหมคะ รากขาวโผล่ขึ้นมาเลย เพราะว่าทุกๆครั้งเนาะ นภาก็จะปลูก วิธีการปลูกของบุญนภากะสิบ่ปลูกเลิกเนาะจ้ะเนาะ เฮากะสิอันซุบๆเสียบๆลงไปบ่เลิกปานใดจ้ะเนาะ ส่ำแบบว่ากิ่งก้านแรกของน้องเพิ่นน่ะจะอยู่หน้าดินพอดีจ้ะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ อันโน้นจ้ะ อันโน้นก็จะเป็นต้นใหญ่ที่สุดเนาะ วันนั้นน่ะรากเยอะมากเลยจ้ะ ต้นนี้ก็จะเป็นพี่นะจ๊ะ อันนี้พี่เด้อ ไม่ใช่ต้นแม่เด้อ อันนี้พี่สาวจ้ะ ตัวพี่จ้ะ ต้นพี่ที่แบบแม่เดียวกันเนาะ นภาก็ได้แยกออกมาพร้อมๆกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไหลน้องโอเคไหม โอ้ย ไหลก็ยังสีชมพูอองตองอยู่คือเก่านะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งฮากเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ ระบบรากก็ถือว่าโอเคเด้อจ้ะเนาะ แสดงว่าการแบบสารอาหารก็น้องดีเนาะ ระบบรากน้องดีจ้ะ ถ้าเป็นสีนี้เด้อจ้ะ ถ้าเป็นแบบคล้ำๆเปื่อยๆนั่นแสดงว่าน้องชะงักการเจริญเติบโตนะคะทุกคน แต่สำหรับอันนี้น้องโอเคค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือขุดสดจ้ะ ไม่ได้ชำไม่ได้อะไรเนาะ อันนี้ก็คือนภาก็อยากมาเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างเอาป๋องกาแฟล่อรากกับขุดสดเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแบล็คคอลอนจ้ะ แบล็คคอลอน 3 กระถางเด้อ แบล็คคอลอนก็คอตกตะเซาะแตะแซะจ้ะ อันนี้ใบแก่ๆเนาะ ใบแก่ๆนภาก็จะตัดทิ้งเพื่อจะไม่ให้น้องเพิ่นทำงานหนักมากเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยจ้ะ เอาแต่ใบแบบดีๆไว้เนาะ สักประมาณ 5-10 วันก็ฟื้นแล้วจ้ะทุกคน เพราะว่าระบบรากดีแล้วจ้ะเนาะ สักประมาณ 7 วันนภาก็ส่งให้ลูกค้าได้แล้วจ้ะ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ สำหรับท่านที่จองจ้ะ ก็เดี๋ยวบุญนภาก็ถ้าเกิดว่าน้องเขาแข็งแรงแล้วเนาะ อาจจะเป็นช่วงหลังปีใหม่เนาะ เดี๋ยวนภาส่งให้เด้อ สำหรับที่โอนจ่ายตังมาแล้วจ้ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบล็คริปเปิลค่ะทุกคนเนาะ แบล็คริปเปิล ตะกี้นี้บุญนภาก็ไม่ได้อันนี้ให้ดูเนาะ แบล็คริปเปิลนี่ต้นเล็กๆเองจ้ะ แต่มีหน่อแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ปลูก 1 เดือนค่ะเนาะ นภาปลูกได้แค่ 1 เดือนเองจ้ะทุกคน มี 4 หน่อแล้วจ้ะ อีกสักพักก็โตและนู่นค่ะ ริมๆนู่นจ้ะ อันนั้นก็จะเป็นแบล็คริปเปิล สำหรับอันนี้จะเป็นแบล็คคอลอนจ้ะ ปลูกวันเดียวกันเลย อันนี้ก็จะมีหน่อขึ้นมาแล้ว 2 หน่อเนาะ เท่าที่เห็นใบเป็นใบๆนี่จ้ะ เห็นไหมคะ เพราะว่านี่จ้ะ ขึ้นมาแล้ว 1 ใบจ้ะ สำหรับเป็นแบบปลายจรวดก็จะมีอีก 1 หน่อเนาะจ้ะ ก็สำหรับวันนี้บุญนภาก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่อุดหนุนเนาะ สำหรับข้อไหลฟาโรห์หรือว่าหน้ากากฟาโรห์เป็นต้นก็แล้วแต่เนาะจ้ะ หรือว่าต้นไม้อื่นๆจ้ะ ก็บุญนภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวบุญนภาก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเจ้าน้องฟาโรห์เป็นยังไงบ้างเนาะ หลังจากที่เราแยกออกมาแล้ว เอาออกห้องอบแล้วจ้ะ